สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ มาพบกับเราพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไข่เจียวมะระกรอบกันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ กินคู่กับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำมะระนะคะ มาผ่าแล้วก็ฟักไส้ออกค่ะ พอควักไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกันค่ะ เราจะหั่นมะระให้บางๆเลยนะคะ บางได้ประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมาใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคลุกนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งทอดกรอบเนี่ยเกาะกับตัวมะระค่ะ คลุกให้เข้ากันได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สี่ฟองค่ะ ตอกใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาปรุงเพิ่มค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา และน้ำปลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆตีไข่นะคะ แล้วค่อยๆผสมกับมะระให้เข้ากันดีค่ะ คนให้เข้ากันนะได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ เปิดแก๊สไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ลงไปทอดได้เลยค่ะ พอนำไข่ลงไปทอดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยนะคะ ให้ไข่นะคะ กระจายทั่วๆกันแบบนี้ค่ะ จะสังเกตว่า ไข่ของเรานะคะ จะฟูขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สำคัญในการทอดไข่วิธีนี้นะคะ คือน้ำมันต้องร้อนค่ะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนไข่จะไม่ฟูขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคอยดูไข่นะคะ ด้านล่างว่าเหลืองกรอบหรือยังนะคะ แล้วคอยหมุนนะคะ ให้ความร้อนทั่วถึงกันค่ะ พอไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆกลับด้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดไข่นะคะ ออกเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อจะได้สะดวกในการกลับด้านนะคะ และจะทำให้ไข่ตรงกลางด้านในนะคะ เหลืองกรอบทั่วถึงกันด้วยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆทอดไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ คอยกลับด้านนะคะ ให้ไข่เนี่ยกรอบทั่วถึงกันค่ะ พอทอดจนกรอบได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวมะระกรอบนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็เทคนิคง่ายๆในการทอดให้กรอบฟูนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ เมนูนี้นะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ อร่อยด้วยกันมากๆ แล้วก็มะระไม่ขมด้วยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ